เอ่อ test หัวฉีด มาสด้าสอง Skyactiv เครื่องเบนซินนะครับ อันนี้ test มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็มันมันผ่านนะครับ ก็จ่ายออกมาได้ปริมาณที่ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันทุกสูบนะครับ ตอนนี้เราจะปิดงานแล้วแต่เดี๋ยว test ให้ดูอีกรอบหนึ่ง เป็นหัวฉีดของ มาสด้าสอง Skyactive เบนซิน เครื่อง Direct Injection นะครับ เป็นระบบฉีดตรง รุ่นนี้ก็คือต้องล้างหัวฉีดทุกประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล ควรจะล้างเป็นประจำนะครับ เพราะว่ามันมีเขม่าเกาะที่หัวฉีดนะครับ อันนี้หลังจากล้างล้างมาแล้ว แล้วก็ test เรียบร้อยแล้วครับ เราใช้น้ำยาล้างอย่างดีนะครับ โอเค อันนี้จะ test จบงานนะครับ ไม่มีหยด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมนะครับ อ่า โอเค อันนี้เป็นการ test จบแล้วนะครับ ปริมาณ ซี ซี ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันเกือบทุกหัว มีหัวนี้หัวเดียวนะครับที่จ่ายได้เยอะขึ้นกว่าหัวอื่นนะครับ แต่ไม่มีผลนะครับ มันนิดเดียว ครับผม ก็ขอจบรีวิวการ test หัวฉีดเท่านี้นะครับ